Life Radio. Life is worth caring and sharing.
อืม
ขอเทคนิคว่าทำยังไงจะได้สงบ แล้วก็เน้นตรงที่ว่า เอ่อการทำงานไปด้วยแล้วไอ้สมาธิไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ขอเทคนิคพระอาจารย์เพราะทำแล้วมันก็ยังไม่นิ่งเจ้าค่ะ
ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ
โมทนาใจใหญ่เออจริงๆอันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ดีมากเลยนะเพราะคนเราใช้เวลากับการทำงานเนี่ยวันหนึ่งตั้งหลายชั่วโมงบางทีเกินครึ่งชีวิตอ่ะเราอยู่กับงานอ่ะถ้างานมันคือเวลาของความเครียดกังวลเนี่ยเท่ากับชีวิตของเราครึ่งหนึ่งหรือค่อนหนึ่งเนี่ย
หายไปเลย
หายไปกับความทุกข์
อยู่กับความเครียดเลยค่ะ
ไปกับความเครียดเลยนะแต่ถ้าเราทำให้มันเป็นกุศลทำให้มันเป็นสมาธิทำให้มันเป็นปัญญาได้เนี่ยมันก็เป็นเวลาปฏิบัติธรรมมากมายในชีวิตเลยนะ อาตมาว่าเทคนิค คือก่อนที่จะเริ่มทำงานเนี่ยเราตั้งสติก่อน ให้เรารู้ตัวก่อนว่าเรากำลังจะทำเหมือนกับเรากำลังปฏิบัติธรรมอะ เวลาเราจะกินเราจะดื่มเรารู้ตัว แล้วเราจะไม่หลงตกจมไปกับมัน เวลาเราจะสมมตินะเราจะเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาพิมพ์งานหรือเราจะเริ่มเข้าไปใน ที่ทำงานเราจะเริ่ม ขายของจะเริ่มถูพื้นหรือทำกับข้าวปรุงอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอเราจะเริ่มทำเนี่ยเราลองหายใจลึกๆตั้งสติก่อน
ค่ะ
ว่าเรากำลังจะทำอะไรและเราจะทำมันเพื่ออะไร เราทำมันเพื่อเลี้ยงชีวิตเราทำมันเพื่อได้อาหารที่ดีให้กับลูกค้าเรากินเราจะนั่งพิมพ์งานให้ได้งานที่ดีเป็นประโยชน์กับคนที่จะได้ศึกษาได้ใช้งานนี้ต่อ เราตั้งเจตนาให้ดีก่อน ตั้งสติตอนเริ่มก่อน แล้วก็ทำ ในขณะที่ทำเนี่ยลอง ลองฝึกอย่างนี้ว่า ขณะที่เราทำเนี่ยเราก็ใส่ใจจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น อิ่มเอมอยู่กับสิ่งนั้น ไม่ว่างานมันจะยากงานมันจะหนักแค่ไหนขอให้เราเห็นคุณค่าของมันว่าเรากำลังทำสิ่งนี้ได้ประโยชน์ทั้งกับตัวเราและคนอื่นอย่างไร เราจะไม่ทำด้วยความทุกข์เราจะไม่ทำด้วยความอึดอัดคับข้องใจ ต่อให้มันยากเราก็จะค่อยๆแก้ไขแล้วเรียนรู้ถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มเครียดเราเริ่มทุกข์ เราเริ่มหงุดหงิด ขอให้หยุดนิดหนึ่งแล้วลองหายใจลึกๆกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรากำลังทำจริงๆอย่าตกจมลงไปเหมือนกับจำใจต้องทำ แต่ลองเห็นคุณค่าของมัน ค่อยๆเรียนรู้ ไม่ว่ามันจะทุกข์มันจะยากมันจะยาวนานแค่ไหน ลองหยุดเป็นพักๆ กลับมาอยู่กับลมหายใจบ้าง เป็นขณะขณะ มันจะช่วยให้เรามีสติอยู่กับงานได้มากขึ้น มีสมาธิอยู่กับงานได้มากขึ้น แต่ทั้งหมดเนี้ย ถ้าเราไปรอฝึกเอาเฉพาะหน้าบางทีมันยาก ก็ต้องฝึกแค่เรียกว่าเหมือนกับมีวัคซีนไว้บ้างก่อน ก็คือการเตรียมความพร้อมไว้หน่อย ก็หมายความว่าพยายามฝึกเป็นประจำ ตอนเช้าหรือก่อนนอน หรือถ้ามีเวลาอย่างคุณสุวิมลว่าคือไปเข้าคอร์สกรรมฐานบ้าง ที่จะฝึกสติไอ้ฝึกลิงไอ้ตัวนั้นน่ะที่มันวิ่งวุ่นวายเนี่ย
อืม
ให้มันอยู่นิ่งๆ ให้เป็นอยู่นิ่งๆเสียบ้าง พอมันนิ่งเป็นนิ่งบ้าง พอไปอยู่หน้างานจริงๆ ไปเจอปัญหาจริงๆ ไปเจอความเครียดจริงๆ มันก็จะจัดการได้ง่ายขึ้น ทีละหน่อยทีละหน่อย สรุปทั้งหมดก็คือต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ เจริญพร
ค่ะ
Life Radio. Life is worth caring and sharing.